นี่นะครับ ทรงหมีเท็ดดี้หรือว่าเท็ดดี้สั้นนะ เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการตัดขนหมีเท็ดดี้สั้นกัน น้องปอมนะครับ น้องลีโอ มาอาบน้ำสางขนแล้วก็ตัดขนนะครับ ด้วยทรงเท็ดดี้สั้นนะ เดี๋ยวพี่ช่างลูกตาลจะตัดขนให้นะครับ ทรงเท็ดดี้สั้นก็จะเป็นทรงขนยาวนะครับ แต่ว่าสั้นกว่าปกติ เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ พี่ช่างจะต้องสางขนออกก่อนนะ เพื่อเอาก้อนขนสังกะตังขนที่พร้อมจะหลุดร่วงออกจากตัวน้องก่อนนะครับ แล้วก็ตัดแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้อึติดขนก้นนะครับ แล้วก็ขนเท้าลดการสะสมความอับชื้น รวมทั้งขนที่ท้องนะครับ เวลาที่น้องฉี่มันจะได้ไม่เปียกไม่อับชื้นนะ จะได้ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายขึ้นด้วยครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับ 0866404443 อาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ครับ ดื้อดิ้นดูกัดสะบัดเบ่งวีเรารับหมดนะมีบริการรับส่งด้วย รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจร สุนัขพิการ แมวจรแมวพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ เดี๋ยวกลับมาดูกันนะครับว่าตัดขนทรงเท็ดดี้สั้นเสร็จแล้วเป็นยังไง นี่นะครับพี่ช่างลูกตาลสางขนแล้วก็ตัดขนขึ้นทรงไว้ด้วยกรรไกรนะครับ เป็นทรงเท็ดดี้แบบนี้นะ เดี๋ยวพี่ช่างจะพาน้องไปอาบน้ำนะครับ เป่าขนให้แห้งแล้วก็กลับมาสางขน ตัดขนด้วยกรรไกรละเอียดกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อให้เป็นทรงหมีเท็ดดี้แล้วเรากลับมาดูกันนะครับว่าตัดขนให้น้องเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ พี่ช่างลูกตาลตัดแต่งขึ้นทรงไว้ด้วยกรรไกรนะครับ เป็นทรงหมีเท็ดดี้สั้นนะครับ อันนี้เป็นเท็ดดี้สั้น แต่มีเท็ดดี้ยาวอีกด้วยนะ เท็ดดี้ยาวก็จะฟูกว่านี้กลมกว่านี้นะครับ ขนจะยาวกว่านี้ อันนี้เจ้าของบอกว่าอยากได้ทรงเท็ดดี้แต่ว่าเอาทรงสั้นนิดนึงนะ ก็จะได้เข้าทรงแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราพาน้องไปอาบน้ำแล้วก็เป่าขนให้แห้งจากนั้นมาแต่งกันอีกรอบหนึ่งนะครับ <laughs> ตัดขนให้เสร็จก่อนลูก พี่ช่างกำลังตัดขนด้วยกรรไกรนะครับ ตัด ละเอียดเป็นทรงกลมนะครับ อันนี้แต่งละเอียดกันอีกรอบหนึ่งนะ ต้องระวังไม่ให้น้องดิ้นนะครับ ไม่ให้น้อง ขยับตัว ไม่งั้น กรรไกรที่พี่ช่างใช้มันมีความแหลมคมนะ กลัวว่ากรรไกรจะบาดน้องได้นะครับ
บาดมือพี่ช่างไปละ
ซึ่ง พี่ช่างได้ลองคมกรรไกรไปแล้ว นิ้วก้อยนะ <laughs> โดนนิ้วตัวเอง เอ๊ะยังไงพี่ช่าง
กลัวมันโดนหู
พลาดได้ยังไง เอานิ้วไปลองอันนี้ไปลองอ๋อกลัวโดนน้อง
มันโดนหูน้องน้องสะบัดมันก็เลยโดน นิ้วตัวเอง
บาดตัวเองซะอย่างนั้น
กลัวมันโดนหูเขาเนาะ
<laughs> ครับพี่ช่างก็ใช้ความระมัดระวังนะครับ ให้กับลูกค้าอย่างเต็มที่ ยอมสละนิ้วก้อยตัวเอง <laughs> โดนบาดไปแล้วนะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าตัดขนให้น้องเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ น่ารักไหมอันนี้เรียกว่าทรงเท็ดดี้สั้นนะครับ จะมีเท็ดดี้ยาวซึ่งอาจจะดูกลมนะครับ แล้วก็ยาวกว่านี้นะ แต่นี่เจ้าของบอกว่าขอสั้นหน่อยนะ จะได้ดูแลง่ายนะครับ เจ้าของก็จะได้แปรงขนเองได้ทั่วถึงนะครับ ต้องหมั่นแปรงขนให้น้องนะครับ สัปดาห์ละ1ครั้งเป็นอย่างน้อยนะครับ แล้วก็แปรงให้ลึกถึงขนชั้นใน ไม่งั้นมันจะเป็นก้อนขนสังกะตังได้นะครับ เวลาที่เราเลี้ยงสุนัขพันธุ์ขนยาวเนี่ย มันจะมักจะเกิดก้อนขนสังกะตังจากด้านในนะครับ เราควรจะแปรงขนให้ลึกถึงขนชั้นในแล้วก็ทั่วถึงนะครับ อย่างจุดที่เป็นใต้รักแร้แล้วก็หลังหูเนี่ย ส่วนใหญ่จะมีก้อนขนสังกะตังนะครับ ติดแน่นเยอะเลย พี่ช่างก็จะต้องมาสางให้ หรือว่าถ้าติดแน่นมากๆ อาจจะต้องตัดออกให้นะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถสางได้นะบางจุดนะครับ อันนี้เจ้าของดูแลขนค่อนข้างดีนะครับ มีสังกะตังบ้างแต่ว่าไม่มาก พี่ช่างสางออกให้แล้ว แล้วก็ตัดขนด้วยกรรไกรทั้งตัวนะครับ เป็นทรงหมีเท็ดดี้หรือว่าเท็ดดี้สั้นเนี่ยนะครับ แบบนี้เลย อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ หนูรอคิวลูก กินน้ำรอไปก่อนลูก ระหว่างรอคิวพี่ช่างมีน้ำให้น้องกินนะ ไม่ต้องกลัวว่าน้องจะอดน้ำ แต่ตัวนี้หายใจแรง <laughs> น้องหายใจแรงอยู่แล้วมีปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจนะ น้องเป็นหลอดลมอักเสบหรือว่าหลอดลมตีบนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ใช้บริการครับ ยิ้มด้วย น่ารักจัง ไปกลับบ้านได้ครับ